เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจโท ศานิตย์ มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับเราอยู่สภากันมาตั้งแต่ สมัยสนช.แล้วมาอยู่นี่อีก5 ปี ก็ใกล้จะหมดภาระหน้าที่ของเรา ประเด็นสำคัญที่มีการโต้เถียงกันโดยตลอดผมก็พยายามหาเหตุผล ว่าห้วงเวลาเท่าไหร่ดี หลังจาก ที่พระราชบัญญัติเนี้ยผ่านสภาไปแล้ว แล้วได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ผมพยายามถามผู้รู้หลายท่านฮะ ในกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะฮะที่กำลังจะต่อจากฉบับเนี้ย บัญญัติว่าด้วย มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับที่พศ ก็เช่นกันฮะ ผมถามในที่ประชุมว่าเนี่ยท่านมีต้อง59มาตราเนี่ย แล้วเหตุใดท่านถึง ให้มีผล ในวันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาตามมาตรา2เหมือนกันนะ ท่านประธานเชื่อไหมถ้าเราไปดูเนื้อในพระราชบัญญัติที่ผมเอ่ยอ้างเนี่ย ที่มีผลถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย เขาไม่มีกฎหมายลูกเลยฮะเนี่ย หรือกฎหมายรอง กฎระเบียบคำสั่ง ที่ไปมอบหมายให้ฝ่ายบริหาร ไปออก ไม่มีเลยฮะ โทษฮะผมขออนุญาต เข้าใจผิด พระราชบัญญัติฉบับนี้นะมีกฎหมายรองขอถอนท่อนแรกนะ ไม่น้อยกว่า7ฉบับฮะท่านประธานครับ ที่จะต่อจากพระราชบัญญัติฉบับนี้ ผู้รับผิดชอบจะต้องไปออก กฎหมายรองหรือกฎหมายลูกอีก7ฉบับ แต่ปรากฏว่ามาตรา2เขาบอกว่าให้มีผล ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลย เอาละ ฉบับนี้เขาอาจจะ มีการเตรียมการซึ่งผมก็ถามว่าทำไมถึงเอา ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเขาบอกว่าผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วครับล่วงหน้าเรียบร้อย อีก 7-8 ฉบับหรือ10ฉบับเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่พอมากฎหมายฉบับนี้ท่านประธานครับ ไม่มีกฎหมายลูกเลยฮะ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ฉบับที่พศเนี่ย ไม่มีเลยฮะ จะต้องไปออกกฎหมายลูก แต่ปรากฏว่าไงฮะในมาตรา2ที่ปรากฏบนจอเนี่ย พระราชบัญญัติฉบับนี้ ให้ใช้บังคับ เมื่อพ้นกำหนด เท่าไหร่นะ120 วัน นับ ตั้งแต่ วัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ท่านประธานครับแตกต่างกันเยอะเลย ฉบับแรกเนี่ยมีกฎใกล้เคียงต้องออกกฎหมายลูกอีก8ฉบับ 7-8 ฉบับกฎหมายนี้ก็ไม่ต้องออกกฎหมายลูกแต่ เขารอมาต้องนาน ปรากฏว่าท่านไปเขียนไว้120 วัน120 วันนี้ก็คือ3 4 12 4 เดือน ผมก็ข้องใจฮะก็พยายามที่จะ ขอคำตอบจากท่านเนี่ยว่า ผมเคยมีความคิดว่าในการร่างกฎหมายเนี่ย ควรจะให้สภา หรือวุฒิสภาได้รับรู้ด้วยกฎหมายลูกอะ ท่านมักจะตีกินอยู่เรื่อยอะเราให้ออกเช็คเปล่าให้เขาไปฮะทั้งนี้ให้เป็นไปตามที่รัฐมนตรีเป็นไปตามที่อธิบดี ไปออกประกาศกำหนดไปออกระเบียบข้อบังคับ เขาไม่เคยให้พวกเราได้ดูเลยท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะท่านประธานครับ ผมจึงอยากเรียกร้อง เชื้อเชิญขอความเห็นใจฮะ เมตตาปราณีกับ น้องๆที่เขารอกฎหมายฉบับนี้มานานฮะ ลองถามกรรมาธิการที่มาจากตัวแทน LGBTQ ดิรอมานานไหมครับ ขอให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม ประกาศใน วันถัดเลยฮะ ให้มีผลเลย ถ้าได้นะ จะเป็นอนุโมทนาหรือคุณูปการอย่างสูงเลยครับขอบคุณท่านประธานอย่างยิ่งครับ